สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสาม คลิปนี้ก็ยังเป็นการรีรันใหม่ เพราะคลิปเก่าผมได้ลบทิ้งเนื่องจากกลัวจะผิดกฎของ YouTube คลิปนี้ขอเสนอขุนศอกทะลวงฟัน กิตติ โรงเรียนตากสินระยอง หรือ สจ.แดนระยอง และหรือ
สท
แมนนครระยองปะทะกับทูนเทียร่า นักชกชาวกัมพูเชีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ สองพันสิบแปด ในศึกแม็กมวยไทย ที่เมืองพัทยา กติกามวยไทยแบบสวมนวมในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาที พักหนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อุ้ยไม่ลืมนะ ขอฝากช่องใหม่ นั่นก็คือ สอดรู้ สอดเห็น เร็วๆนี้ เร็วๆนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เอามาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันสักนิดหนึ่งกิตติ สจแดนระยอง หรือโรงเรียนตากสินระยอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม ชกมา หกสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบสอง แพ้ สิบ เสมอ ห้า ส่วนทูนเทียร่า นักชกชาวกัมพูชา อายุ ยี่สิบสอง ปี ก็มากกว่า หนึ่ง ปีว่างั้นเหอะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักเท่ากัน เจ็ดสิบ กิโลกรัม ชกมา หกสิบสี่ ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบหก เสมอ หนึ่ง ก็ต้องขออภัยมิตรรักแฟนมวยนะ เสียงอาจจะไม่ปกติเพราะว่าเป็นหวัดว่างั้นเหอะ เสียงมันดังหมืบมืบประสาน <laughs> ตอนนี้อยู่ในท่าไหว้ร่ายรำ และลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์หรือการร่ายรำไหว้ครูมวยไทยนั่นเอง การไหว้ครูก็สื่อความหมายเห็นคุณค่าด้านวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี อันดีงามของไทยเราว่างั้นเถอะ มีคุณประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจของนักมวยและท่านผู้ชมด้วย เออ หรือจะเป็นการปลูกฝังนิสัย ให้ให้นักมวยเนี่ยคือรู้จักเคารพครูบาอาจารย์บิดามารดาผู้ให้กำเนิดมวยไทยด้วย หรือจะปลูกจิตสำนึกให้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะมวยไทยอันเกิดความรักและหรือความหวงแหนอนุรักษ์ให้สืบคงไว้ เอาละ โอ้โห ซี อี โอหนุ่มมาแล้วครับ นี่แหละ ซี อี โอ หนุ่มประธานแม็กมวยไทย คุณอศิระเตาะเจริญสุขของเหรียญที่ระลึกของแม็กมวยไทยให้แก่นักมวยทั้งสองหนุ่มไฟแรง ซี อี โอ ของแม็กมวยไทยนั่นเองอ่าโชว์ความหล่อกันสักนิดหนึ่ง ซ้ายขวาหล่อแต่สู้คนกลางไม่ได้ว่างั้น <laughs> แม่ เคลียร์ เคลียร์เจ้าของแม็กก่อนว่างั้นเถอะ <laughs> อ่ะกิติ มีรักแฟนมวยยังคิดถึงอยู่นะทำไมคุณคำปอยเอาลงมาตั้งสองครั้งต่อๆกันเลยก็มีรักแฟนมวยหลายท่านก็คิดถึงกิติบอกว่าเมื่อไหร่สัญญาของอ่า ไทยไฟท์หมดแล้วเพื่อนๆที่สี่อวตารก็ หันหน้าไปสู่วันแชมเปี้ยนชิพแล้วนะเออว่าอย่างนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นเต็งหนึ่งและ ปตทอ้าวกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเพียงผู้เดียวสับมือชกยกแรกแหกหมานครับ เป็นยังไง เอาละยกแรกก็อยู่ชั้นเชิงกันไปก่อนกรรมการคืออาจารย์ณัฐวุฒิสุขะ สับมือชก ขยับเข้าหาโอ้โหสูงยาวเข่าดีหนึ่งร้อยแปดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเอาสิกางเกงแดงแรงฤทธิ์อ่า นี่แหละคือ โอ้โห กิติ ออกขวาไป ทูนที่ร่านเอาแต่ละฝ่ายนี่ก็แม่เจ็ดไฟหลังนี่ถือว่า สุดยอดไม่มีแพ้ใครเลยอ่ะโดยเฉพาะทูนเทียร่านี่ไม่เคยโดนน็อกอ่าไม่เคยโดนนั้นมาด้วย มวยเขาเรียกว่ามวยแม่เหล็ก ปัจจุบันนี้ก็ยัง ทกอยู่ ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเขมรหรือชาวกัมพูเชียนี่แหละ อตอนนั้นยังต่อยที่ไทยหลังจากซีเกม เกิดขึ้นที่เขมรจากนั้นก็มีการเคลมว่ามวยคุณขแมรหรือมวยไทยนี่แหละตัดมวยไทยออกจากซีเกมเอาคุณขแมรเข้าไปแทน แล้ว เหมือนอุปโลกหรืออะไรคุณขแมรเกิดขึ้นณตอนนั้นคุณขแมรจากนั้นก็หันหลังให้มวยไทย เป็นยังไง พวก นักมวยเขมรที่มาหากินในเมืองไทยตั้งหลายคน หลังจากเกิดข้อพิพาทระหว่างมวยไทยกับกุนขแมรก็ไม่ได้กลับมาที่เมืองไทยอีกเลย นี่ก็เป็นผลพ่วงจาก กุนขแมรยังไงยังไงกิติเสียบเข้าไปเอาดิ อืม เห็นไหม เจ็ดไฟหลังต่างคนก็กำชัยชนะมาทั้งคู่โดยเฉพาะตอนนั้นขุนศอกทะลวงฟันนี่ก็ยังไม่ได้ฉายามั้งเนี่ยตอนนั้นนะเออเฮ้อนั่นไปแล้วศอก เข้าไปแล้ว ตอนนี้เป็นพ่อค้าขายทุเรียนขายพืชผักผลไม้ไปแล้ว ยังไงแต่ยังมาติดขอบสนามอยู่นะเพื่อนๆขึ้นต่อยนี่ก็ขึ้นมาจับขอบสนามอยู่โดยเฉพาะปตทนั้นซีกันเยอะเหลือเกินกับเออ เป็นยังไง มีละแฟนมวยก็คงจะคิดถึงนะมวยหุ่นดีอย่างนี้หน่วยก้านอย่างนี้มี ลูกติดตามไม่ว่าจะลูกบูดุดันเนี่ยยกให้เขาละบ้าดีเดือดตอนนั้นอายุแม่ยี่สิบเอ็ดปีก็คงเป็นกิตติยี่สิบสองแม่ เกิดอะไรขึ้นเอาหมดยกแรก อีกคนอ่าอย่างทูนทีราเกิดสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ส่วนกิตตินั้นก็สองพันห้าร้อย สี่สิบอ้าวแก่เกินกันหนึ่งปีเท่านั้นเอง อ่าเอาสิเอาสิปัจจุบันก็ยี่สิบเจ็ดปี เอ่อย่างยี่สิบแปดไปแล้วเอออีกคนนึงก็ ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าไปเออนั่นโอ้โหศอก หักศอกเอา นั่นก็คือภาพรีเพลย์ให้ดู อาจารย์ณัฐวุฒิมาเช็คความเรียบร้อยเปียกเกินไป อ่ะชกยกที่สองอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชม มวยคู่นี้ไม่มียกสาม ใช่หรือเปล่าล่ะคุณคำปอยอย่ามั่วนะเออ ไม่รู้สิอ้าวยากระพริบตาก็แล้วกันเสียบเข้าไปเสียบเด้งเสียบเสียบเอากางเกงแถบแดงเนี่ยเอาโอ้โหซอยยิกยิกเอาซอยยิกยิกต่างคนซอยโอ้มีศอกนี่ศอกมาก็ศอกไป ไม่โกงกันว่างั้นเหอะเออนั่นเห็นไหมยืมคำมิสเตอร์ป๋องก่อนไม่โกงกัน <laughs> ขอโทษนะครับเมื่อกี้ไอ โอ้โห อ่ะยับโอ้โหเข่าแลกหมัดยังไงหมัดแลกเข่าเข่าแลกหมัดต่างคนต่างไม่เคยแพ้เจ็ดไฟหลังมาเอาสิ อ่างานนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งต้องเสียสถิติเอา ยับซ้ายเข้าไปก่อนวัดระยะแล้วออกขวาเอ้ยออกซ้ายไปที่หนึ่งออกขวาไปอีกที่หนึ่งเตะเสียบเข้าไปอีกที่ โอ้หักศอกอืมยังไงกิตติอ่ะทูนทูนโดนเสียบเข่าแล้วก็เสียบคืนดิเสียบอีกดิกิตติเสียบเข้าไปแล้วยังไงหันตูดให้เอ้าศอกโอ้โห กองอ่ะเนาะ ไม่แค่กองอ่ะเนาะเลยเออนอนเขียดเหยียดคิ่งนิ่งเลยเนี่ยเอาลุกไม่ลุกลุกไม่ลุกเอาลุกขึ้นอืม ขอไออีกทีครับ โอ้ยไอครับพี่น้องขอโทษขออภัยยังอุตส่าห์มาทำนะคุณคำปอยเออระวังติดไข้ไม่รักแฟนมวยนะเอาเสียบเข่าไปโอ้ศอกกับเข่าเอาสิฮะเกิดอะไรขึ้น โอ้สะบักสะบอมก็ไปใครจะเสียสถิติครับท่านผู้ชม เสียบไปอีกแล้วเข่า double เข่ายังไงเสียบไปอีกแล้วกิตติเสียบซ้ายเสียบขวาก็ไป <laughs> ทวนทวนหักทวนทวนตอบโต้หน่อยทวนทวนโอ้ทุนฮิรันซับเอ้ยไม่ใช่ทุนเทียร่าเออ โอ้ยโอ้ยหงายปังงางลงอะไรลุกขึ้นไหม เออ ทูนเทียร่าจะโยนเข่าเอาสิเอาสิมีอะไรมั่งเข่าเอาสิเข่ามีห้าแบบเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่าโยนเข่าลอยมีเข่าอะไรมั่งเอาสิห้าเข่านี่เอานับเอาพี่น้อง อืม งานนี้ถวายเข่าไม่ใช่ศอกกันนะอ่าหรือจะมีศอกมาด้วยอ้าวเสียบเข่าเข้าไป เข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่าโยนเข่าลอยคือเข่าอะไรนับเอาเองก็แล้วกันนั่นเสียบเข้าไปอีกแล้วปักเข้าไปเข่าตรงเข่าตรงอีกแล้วยังไงยังไงศอกไปไหนศอกศอกอีกหกแบบไปไหนศอกตีศอกแต่ศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับไปไหนเอาที่ศอกนั่นไปแล้วศอกอะไรเข่าอีกยังไงเข่าอีกเข่าโอ้โห เออ ไออีกแล้วครับ ขอโทษครับไอไอ โอ้คำปอยก็ไม่สบายอยู่ โอ้เรียบร้อยอ่าเสียสถิติไปครับสำหรับทุนเทราในวัย ยี่สิบสอง ปีตอนนั้นกิตติก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแพทย์ประจำสนามขึ้นมาดูอาการของนักมวย ให้น้ำให้ท่ากันไปเอ๊ะไม่ใช่ดิ เอาลุกขึ้นมายังนั่งได้อยู่เฮ้ยเอาสระผมให้เอาสบู่ยาสีฟันอยู่ไหน <laughs> เอากินน้ำเอาขอโทษขออภัยอย่าว่ากันเด้อว่าสัน <laughs> เอาลุกขึ้นได้ไหม ลุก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 โอ้โหเอารีเพลย์กันสักนิดหนึ่ง โอ้โหคันคออีกแล้วครับท่านผู้ชมจะไอไม่ไอเออศอกไปก่อนศอกศอกเอาเอาไงศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับมีไหมศอกอะไรมั่งโอ้โห ศอกงัดเอาเสียบเข่าเข่าเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่าโยน <laughs> เข่าโยนแล้วเข่าลอยมีเข่าอะไรมั่งเอาสินับดูสิแม่ไม้มวยไทยปักปักเข้าไปโอ้โห ทนไม่ไหวก็ต้องล้มไปก่อน โอ้ยสามนับใช่ไหมผมก็ลืมดู เคลียร์จนลืม เออยกเดียวสามนับก็ถือว่า ที เค โอ หรือเทคนิคน็อกเอาท์นั่นเองนอนอัญญะเลยครับพี่น้องปักเข้าไปเสียบเข้าไปไม่รู้ว่าเท่าไหร่คุณคำปอย เชิญพิธีกรดีเจภูมิบนเวทีได้ครับ
Of knockout Red Corner กิตติโรงเรียนตากสินระยอง
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ